แต่มันไม่อะไรเนี่ย คืออะไร ทำไงกินตัดออมก็นอกไปเรื่องนี้
วันนี้ยืม ยืมที่ หลบล่นแป๊บหนึ่งเด้อครับผมวันนี้ วันนี้ให้น้องโมอยู่ร่มหน่อยครับผม วันนี้น้องโมมาทำงานให้ น้องโมหลบผมแป๊บ
กินตัดนี่หลัก
เป็นเรื่องนี้พ่อกูนี่กันเนาะ พ่อกูเลยวะ พ่อให้กูเนี่ยวะจันเนาะ
ว่าเราไปตัดไปบ้านที่ที่
เนี่ยที่ทำงานตัวข้าไปขึ้นจะได้ปักลูกปักเคียว
อย่าไปกับตาเต้าเลยไม่เอามาตัดออกมาโม
เห็นไหม มันจะได้เนี่ยไง
รู้นัวเจอเรื่องมาเจอ แต่รู้อะไรจะตีที่ ไม่เลยก็ลงตะแกรงตรงจอเอา ไอ้ป้ามือบ้าจานน้ำป้าลุกขึ้นตรงนี้โอ้ย
แม่ไหม หรือเนี่ยกระสุนแล้วเนาะ
ตัวอะไรเราของใช้หอดปลาเลย
ไอ้แบบบอยจ้าเลยกับรุ่นเนาะ
โอ้ตัวจะวู้อาจารย์น้ำนี่ไม่วู้บัวมัน ปลาหมดลับกับแต่เยอะเปลี่ยนโน้มอะไรกันไหม ไว้ มัวที่ดอกปีมันปลาเลยนะมันยังไงว่าไง ตัดทั้งหลายเลยตัวนี้เออแต่งลุกไปเลย โอ้โห ที่ไอ้ที่ก็รอ
มา
ไอ้เปรี้ยออก
มา มา เดี๋ยวไปนั่นก่อน มามาลูกหัวหน้าวัวงานกูตกเนี่ย กันเนาะ
ตัดรังหลักเลยด้วยกระจายกูรังหลักไป แต่ได้แน่
มามามา
ถึงเนี่ยเกิดลงจริงเลย คนรวมเลย มันเต้าเนาะจริงนัวจริงรอ แต่ดักคือคือ แต่กระจายบุกนี่ฮะกระแต ทอมตัวรีบเลยแน่กระแตกระจายรวมเนี่ยจอมพันกระจาย รวมมาทำแค่ จับตรงยิง
ไอ้ซึมเยอะตึงเยอะ
อืมเจุ่มเจ็บจับ
ซึมเรื่องอะไร
มาที่ให้ที่ผมไหม
โอ้ได้ดีมั้งเนาะ
เที่ยเล่นนวลนะนะ
เกลเกลนี่เกลนี่เกลล้อ
เรื่อยๆ
เกลล้อมัดมาเกลเนาะไอ้บุญนั่นนี่เนาะ เกลล้อว่ะ ขอเล่าว่ะ ไอ้เตี้ยเกลล้อเลยมันคงงัดตะเกิน อีเรื่องมันเด้งพวกที่หน้าตัวจ่าบัตรตัวเดียว
เออ
จ้า
ความ
มีครบสูตรครับ ไง
อันนี้ไม่ลายจะทำถูกมันตรง
สวัสดีครับผม
ไอ้เด็กเก่ง นี่นักเป็นจริง
เสามาวางไว้ครับผมคุณแม่ เสามาวางถ้า เวลาไว้ถูครับผม วางไว้ถู มาแม่ม สวัสดีครับ สวัสดีครับผมกล่าวสวัสดีคุณแม่เจี๊ยบครับผมคุณแม่สม สวัสดีครับผมกล่าวสวัสดีคุณแม่สมครับผม มอแมมจากนี้เที่ยวแล้วครับผมคุณแม่ เสร็จแล้วครับผมคุณแม่ เสริมเสานี่ครับผม ถูกพ่อพลายครับคุณแม่คุณแม่เจี๊ยบสวัสดีครับ มอมคิดถึงคุณแม่เจี๊ยบ <laughs> เอาเสาไม้มาเสริมครับผมคุณแม่ เสาไม้มาเสริมเดี๋ยวโอบปูนเอาครับผม ให้แข็งแกร่งครับผม อบอบเสานี้ครับไปผูกเสานี้ครับผมคุณแม่ เสานู้นก็จะอบเสาขึ้น พอดีพองามครับผม โอ้ ผูกตรงนี้ครับผมคุณแม่ ถ้าตกมันเดี๋ยวดูยังไงถ้า เผื่อไว้ครับผม ตกมันผมว่าจะผูกต้นนี้ครับผม หรือจะดึงหลังคาถึงหรือเปล่าไม่รู้
เออแบบ มันยากมันยากเลย
บรรยากาศดีๆครับผม
อันนี้ไอ้ตามมือต้องว่าคันมักที่ คุยอยู่เจ้าเตอร์คุยอะไรไปใช่ไหมลานทีม
มาไปร้านที่ไหนมันง่ายเออ โอ้เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว
เอาละเล่นแล้วเล่นแล้วเอา เอาเลยแมคโครยังอยู่เอา
เป็นคนทำ
เอา
อะไรอยู่วงเว
เอาเลยลองลองลองของแล้วเอา นี่เอา ลองของแล้วครับ
เนี่ยกูจะไปถมไม่อีกนะ
ลองของแล้วครับผมคุณแม่ดูดิลองของแล้วพ่อพลาย เออเอาละเอาละ เอาละเออเอาเลย เออ
ต้องแบบลุกทีเดียวเราลงไปเพื่อ
เออลองเลยลองเลยเอาแมคโครยังอยู่ถ้าล้มก็แมคโครยกขึ้นเอาเอาลองดูเอา เอาละเล่นใหญ่แล้วครับผม เอาละ
ร่วงเลย
เอามันไม่ยาก
นั่นแหละนั่นแหละแค่นั้นแหละนั่นแหละ
ดี นะใช่ไหมดีใช่ไหม
เออ
นี่เราล่วงไปได้เป็นผู้เราดีใช่ไหม
เอาละเอาละเอาละเล่นแล้วโยกแล้ว อ่ะ
มันก็เตาลง
นี่เราเริ่มเราต้องแบบพลุเราไปหันที่มันลุกเว้ย
เขาทดลองดู จะจะล่มจะจะโค่นหรือเปล่าแกลองดูอ่ะจะถูตัว ต้นยกใหม่ครับผม มาจากพลายคำแสนครับผมคุณแม่ สองต้น สามต้นยังไม่ได้จากรถเอาลอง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 นี่ เอาลองของว่าเพียงหุยไกลๆเขา เฮ้ยเอาลงลงจริงๆด้วย เอาเอาเอา เอาเรียบร้อยจันยาว โอ้โหเก่งมากเลย โอ้จะเอาให้ลงจริงๆด้วยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวมันซื้อมาให้ หักมาเจ็ดลวดหมดเลยเลย
นี่ต้นว่าคุณแม่ครับผม คุณแม่สมสวัสดีครับผมนี่ต้นว่าเด้อต้นว่าสวยงามนะครับผม มีที่ให้ถูตัว นอนเล่นครับผม นี่ต้นว่าคุณแม่เด้อคุณแม่ดูเด้อดิ โตแล้วครับผม พอพลายอยากลองของ พอพลายอยากลองของเซเลยเสา โทรศัพท์อีกเครื่องอยู่ไหนไม่รู้ครับผม เอาลองดิลองดิเนี่ยดันใส่มากันเลย นี่ดันใส่ต้นนี้ครับนี่ต้นทอนครับผม ต้นคอนก็นู่นแหละ ขุดมาจากนู่นครับเขาขุดให้ครับจุเจ้าของไมโครขุดให้ผมครับผม
ใจแล้ว กินน้ำใจเป็น
แล้วไอ้จ้อยไอ้จ้อยนะเจ้าทำไมเราจะพูดฝ่าดาวหรอกไป
แม่จินน้ำกับแม่นาวน้ำให้กำลังลบกีตาร์แม่ตุ้มมันน้ำจาดุ
เนี่ยชุดชุดชุดเด อันต้องว่านี่ตัวแนวเบ้า เนี่ยดำมือเนี่ยตัวแกนี่ชุดนี้ เนี่ยลายนี่มักตัวนี้ไปเดียวมือเลย มือปักลายตัวนี้ทำไว้เลย โอ้ตะบี้มันทักเอาให้เลยตะบี้ พัดก็ได้แม่ โอ้ยังไปธุระดูครับผมขอโทษเด้อคุณแม่ สี่ห้าก็ติดดอกแล้วครับสี่ห้าปี นี่เดี๋ยวจะเอาเอาทรายมาลงให้อีกครับผม ออกจากนี้ไปตักทรายต่อครับผมไมโคร เดี๋ยวจะเอาทรายมาลง ให้พ่อพลายนอนจะได้ไม่เจ็บตัว <coughs> พาดูรอบบ้านข้างๆครับผม นี่ มอมแมมอยากหนีเที่ยวมอมแมมอยากหนีเที่ยว ดูเขาทำ สวัสดีหน่อยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ นี่ ทดลองแล้วครับผมถูตัวแล้วครับผม นี่อยากให้ไปถูแบบนี้ครับผม <coughs> โอ้สบายตัวแล้วครับ กลางคืนถ้ายุงกัดยุงอะไรก็ไว้ถูแบบนี้แหละครับผม ก็ไม่มีอะไรครับผม ไว้ถู ถูแล้วก็จะ ได้ถูก็จะอารมณ์ดี แบบ สบายตัว <coughs> ถูลองดิอ่าถ้าล้มเดี๋ยวเอาไมโครยกขึ้นใหม่ ถูให้ล้มเลยไม่ได้ไม่ล้มหรอกถ้าล้มก็ไมโครยกขึ้นใหม่ <laughs> ดอกกันไป <coughs> พ่อพลายพ่อพลายมอมแมมก็ถูต้นไม้นี่ครับพ่อพลายมอมแมม คัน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  มันกองทรายอยู่นู่น บรรยากาศดีๆครับอากาศจะหนาวแล้วครับผม หลังคาสวยครับผม อากาศดีมากครับผมวันนี้เอาผ้าซักผ้าครับ วันนี้ซักผ้าเด้ครับคุณแม่ซักผ้าตากไว้ครับผมหมดงานแล้ว กราบขอบพระคุณคุณแม่ลีลาวดีลูกล็อกกี้เป็นอย่างสูงนะครับผมตัดชุดให้พ่อพลาย ชุดหล่อ ชุดชุดของคุณแม่ลีลาวดีลูกล็อกกี้ครับผมซัก หมดงานก็ซักเก็บครับผม นี่ก็พ่อพลายสมนึกกราบขอบพระคุณคุณแม่คุณแม่สาวนีครับผม ท่านก็ตัดชุดให้เหมือนกันครับผม ชุดแรกครับผม ท่านท่านตัดชุดให้สองชุดเด้อครับผมคุณแม่สาวนี นี่ก็ชุดของคุณแม่สาวนีครับผมกราบขอบพระคุณคุณแม่สาวนีเป็นอย่างสูงนะครับผมคุณแม่ ชุดแรกนะครับผมของคุณแม่สาวนี อันนี้ชุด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 สองครับผม ของคุณแม่สาวนีครับกราบขอบพระคุณคุณแม่สาวนีเป็นอย่างสูงครับขอให้คุณแม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงหน้าที่การงานกิจการก้าวหน้าเด้อครับผมคุณแม่ คิดถึงพ่อพลายสมนึกกับพ่อฟานคิดถึงเสมอครับผมคุณแม่ วันนี้ยื้อวันนี้จอด หลบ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 แดดแป๊บครับ <laughs> ดูรอบๆครับผม ต้นมะพร้าวสวยแล้วเด้อครับผมต้นมะพร้าวเดี๋ยวพาชมสวนหน่อยครับผม ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวสวยเด้อต้นมะพร้าวคุณแม่ ต้นมะพร้าวครับผม วันนี้พาชมสวน ต้นของคุณแม่ คุณแม่ลีท่านซื้อมาให้ คุณต้นดอก ลาวดีคุณแม่ลีท่านซื้อมาให้ปลูก <coughs> นี่ต้นมะพร้าวครับ นี่กล้วยไข่ด้วยกล้วยไข่ ต้นพร้าว พร้าวหอมพร้าวหอมมาจากเมืองเลยครับผม พร้าวหอมพายคำแสนเอามาฝาก นี่มะพร้าวบอมยำมอมแมมครับ ปมยามมอมแมมสวยบ่ปมยามมอมแมม ครับขอบพระคุณคุณแม่ลีลาลูก ลีลาวดีลูกล็อกกี้ครับผม <coughs> ห้องน้ำ ห้องน้ำท่านก็สร้างให้ ครับ เอารอบๆดูรอบๆต้นกล้วย นี่ดิต้นกล้วยครับผม
ตามไปให้ให้เท่าไรไงผมผมผู้ชายนะ อืม อาจจะมาเป็นหกพัน บางทีทำให้ถูกไปไม่ได้ก็มีค่าน้ำมันอะไรไม่ได้
นี่ดิ
ผมร้อยกว่ากิโลไม่ใช่
เดี๋ยวเอาปูนมาโอบครับผมคุณแม่ ไว้ถู โอบเสา
จับมากตัวเลย ร้อยฝากไปกลับสองร้อยกว่า ง่ายเช่นนะผมที่อยู่ในโลกวิ่งดี อยู่ใคร อยู่เอาทางไอ้ทางไอ้ ที่กตีหน้ามันจะใกล้กว่าใครเนี่ย ครับใช่รู้
สวัสดีครับหมอแม่สวัสดีครับไหน สวัสดีครับโอ้ยอยากนี้ โอ้ยอยากหนีเที่ยวอยากหนีเที่ยวโอ้ ครับสวัสดีคุณแม่ป้าแวนคุณแม่เจี๊ยบคุณแม่มนคุณแม่สมคุณแม่ลี
ตามน้ำหนัก
ไอเดชา
ไม่กล้าวิ่ง
สวัสดีครับผม มอมแมมอยากเที่ยวแล้วครับมอมแมมอยากไปเที่ยวแล้วครับ มอมแมมอยากไปเที่ยวแล้วครับ มอมแมมอยากเที่ยวแล้วครับ
คนก็ได้ครับเดี๋ยวไปดู
โอ้โอ้เดี๋ยวจะพาขึ้นรถไปเที่ยวเดี๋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 ยว พาขึ้นรถไปเที่ยวน้ำมูลเนาะ เดี๋ยวไปลิงไปวิ่งเล่นน้ำอยู่น้ำมูล เออมอมแมมอยากเที่ยวเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เออ
ถ้าเราถ้าเราซื้อถ้าขายมันราคามันไม่ได้
มอมแมม
เขาวิ่งเขา
เออ เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อยู่แถวแถวข้ามแล้วเขาอยู่โซนเขา
เออ ใจเย็นใจเย็นเออเออรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยว โอ้ยดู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  หาเพื่อนให้สักตัวจะได้ไม่เหงา โอ้โอ้รู้แล้ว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 โอ้ยโอ้ย มาเมียอยากเที่ยว อืมเดี๋ยวพาไปเที่ยวเดี๋ยวพาไปเที่ยวใจเย็นใจเย็น เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ อยากขึ้นบ้านเหรอ ไปขึ้นบ้านปะร้อนอากาศร้อนไป <coughs> พาขึ้นบ้าน อยู่นี่แหละร่มนี่แหละ โอ้ ติด โยนแล้วโยนแล้ว โยนแล้ว โอ้โหมีระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ แม่ม โอ้ยแม่มอยากหนีเที่ยวอยากหนีเที่ยว โอ้ยอยากหนีเที่ยวอยากหนีเที่ยว ขออนุญาตลงไลน์ก็เด้อครับผมคุณแม่ เดี๋ยวไปหาตัดหญ้าต่อครับผม เดี๋ยวไปหาตัดหญ้าต่อครับผม ครับ ครับผม ขออนุญาตลงไลน์ครับผมเดี๋ยวไปตัดหญ้าต่อครับผมคุณแม่ ไปด้วยเหรอไปตัดหญ้าด้วยเหรอมาแม่มฮะ โอ้อยากหนีเที่ยวอยากหนีเที่ยว โอ้ ดูมีแผลจมูกด้วยเดี๋ยวแผลหายก่อน โอ้ยร้อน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 โอ้ย อากาศร้อนอากาศร้อนอยากอยู่ที่เย็นๆเหรอ นั่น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  ครับผม ขออนุญาตลงไลฟ์ครับผมคุณแม่ สวัสดีครับผม ครับก็